แจกเงินผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนเดือนนี้ไหม มีคุณผู้ชมถามมานะครับ กับข่าวสตางค์มีเดีย สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งหลายคนเนาะก็คงรอเงินผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนที่รัฐบาลเคยให้เดือนละ ห้าสิบ บาทกับเดือนละ หนึ่งร้อย บาท โดยดูเกณฑ์จากรายได้เป็นหลักนะครับ สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้สตางค์แกะมาให้ดูแล้วนะครับ สำหรับปฏิทินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเงินเข้าแค่สองวัน คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมากับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ก็คือเงินเบี้ยความพิการนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ยังไม่มีการแจกเงินผู้สูงอายุเดือนละ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย บาทแต่อย่างใดนะครับ อาจจะต้องรอในช่วงปีงบประมาณต่อไปนะครับ ระหว่างเดือนกันยาและตุลาคมว่าจะมีความคืบหน้าอะไรบ้าง แต่ปกติแล้วเนี่ยรัฐบาลก็จะมีการโอนเงินย้อนหลังแบบเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ ที่จะไม่ใช่ทยอยรายเดือนเนาะ ก็ต้องมาดูกันว่ารัฐบาลยุคคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะมีการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้ยังไม่มีแต่ไม่ได้หมายความว่าจะตัดออกไปนะครับ ต้องรอรัฐบาลอัปเดตอีกทีนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่อยากติดตามข่าวสารอะไรเกี่ยวกับข่าวสวัสดิการแห่งรัฐก็ติดตามนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียได้ จะไปตามข่าวมาให้คุณครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ